ครับ ก็ ครับคำถามนี้ก็คือว่าการกลายพันธุ์นะครับแบบที่เป็นประโยชน์เนี่ย จะ ช่วยให้สัตว์เนี่ยเกิดมีวิวัฒนาการได้จริงหรือเปล่านะฮะ ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยถูกเสนอโดยชาลส์ ดาร์วินนะครับโดยเขาเสนอว่า สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เองจาก สัตว์ เซลล์เดียวนะครับตอนแรกยังไม่มีสัตว์ประเภทอื่นเลยเกิดสัตว์เซลล์เดียวขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆเป็นสัตว์หลายเซลล์ค่อยๆเป็น ปลา ค่อยๆขึ้นมาบนบกเป็นสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นกบเป็นเต่า เป็นกระต่ายนะครับค่อยๆเปลี่ยนแปลงนี่คือ สิ่งที่ทฤษฎีวิวัฒนาการเสนอนะครับ ในขณะที่ ในทางคริสเตียนแล้วพระคัมภีร์เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าพระเจ้า ทรงสร้างสัตว์ต่างๆสัตว์ป่าตามชนิดของมันสัตว์ใช้งาน นะครับ สัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดิน นะฮะ ซึ่ง จะเห็นว่ามัน ไม่น่าจะสอดคล้องกันนะครับ กับทฤษฎีวิวัฒนาการ นะครับทีนี้ กลับมาสู่คำถามว่าการกลายพันธุ์เนี่ย ก็คือ ทีนี้ทฤษฎีวิวัฒนาการที่พูดถึงเนี่ยมันมีกลไกหลัก ในการที่เขาบอกว่าสัตว์มันมีการเปลี่ยนแปลงมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปสู่ชนิดอื่นๆเนี่ยกลไกหลักของมันเนี่ย เขาบอกว่ามันคือการกลายพันธุ์นะครับเสร็จแล้วพอการกลายพันธุ์ไปปุ๊บ ถ้ามันทำช่วยให้สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยอยู่รอดได้ดีขึ้น ก็จะ ลักษณะของการกลายพันธุ์นั้นก็จะถูกคัดสรรไว้ แล้วก็ส่งทอดไปยังลูกหลานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นมันก็จะคือการกลายพันธุ์แล้วก็ มีการคัดสรรทางธรรมชาติเลือก ลักษณะที่การกลายพันธุ์นั้นไว้เรื่อยๆส่งต่อไปยังลูกหลาน นะครับอันนี้คือกลไก ในทฤษฎีนะครับ แต่ทีนี้เมื่อเรามาดูว่าเอ๊ะมันจะจริงตามนั้นไหมเนี่ย ก็จะพบว่าการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่ในสัตว์เนี่ย มันก็จะเป็นโทษตามที่เราเห็นกันเช่นอาจจะมี จะเป็นปากแหว่ง เป็นสีเผือกเป็นมะเร็งเป็นอะไรไปหรือว่า มีอวัยวะบางอย่างพิการนะครับอันนี้คือลักษณะของการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นโทษ ในขณะที่เอ๊ะแล้วมันมีการกลายพันธุ์ที่มันเป็นประโยชน์ บ้างไหมตามที่วิวัฒนาการเขาอ้างเนี่ย ก็ จริงๆแล้วก็พอจะมีนะครับคือลักษณะบางอย่างเนี่ยการกลายพันธุ์ไปแล้วปุ๊บเผอิญว่า ในสภาพแวดล้อมนั้นๆเนี่ย มัน มันเป็นประโยชน์ในสภาวะนั้นๆนะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ แต่ว่าก็คือจะน้อยนะครับ โดยที่ การกลายพันธุ์ถึงแม้จะเป็นประโยชน์ลักษณะนั้นเนี่ย แต่ก็มีผลทำให้ แค่ว่าสัตว์ชนิดเดิมนั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถหรือเป็นลักษณะต่างๆที่เปลี่ยนไป แต่ว่า มันก็ยังเป็นสัตว์ชนิดเดิมนะครับ มันก็ไม่ได้สามารถวิวัฒนาการไปเป็นสัตว์ชนิดอื่นได้ ตามที่ทฤษฎีวิวัฒนาการจะเอาไปอ้างอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง หลักๆนะครับทีนี้ ถ้าเรามองต่อไปอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้ว ถ้าอย่างนั้นที่เราได้ยินบ่อยเลยว่า วิวัฒนาการเนี่ยคือกลายพันธุ์ทีละนิดทีละนิด แล้วก็ หลายๆครั้งใช่ไหมครับ แล้วกินระยะเวลานานๆเลย เขาก็มักจะพูดกันว่าเป็นแสนปีล้านปีอะไรก็ว่าไปใช่ไหม จนกระทั่งแบบเราก็เอ๊ะ มันก็ฟังดูพอจะเข้าเขาว่า มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงทีนิดทีนิดเนี่ย ท้ายสุดมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแบบ ไปมากๆได้ เป็นสัตว์ชนิดอื่นได้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย กำลังจะบอกว่า อันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือจะบอกว่าเราจะได้ยินบ่อยเลยนะครับ จากบทความวิทยาศาสตร์หรือว่าแม้แต่การเรียนในห้องเรียน เราก็จะได้ยินจากนั้นจากครูอาจารย์ แต่จริงๆแล้ว การอ้างแบบนี้เนี่ยผิดนะครับ คือในวงการวิชาการเนี่ย ที่เขาศึกษาวิจัยกันเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วว่า ในการวิวัฒนาการแบบ ทีเล็กทีละน้อยเนี่ย แม้จะเกิดขึ้นหลายๆครั้งแล้วก็เป็นเวลานานมากๆเท่าไหร่ตามที่อ้างเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในระดับ ใหญ่ ระดับใหญ่ที่ว่าก็คือ เป็นชนิดใหม่เลยนะครับ หรือว่าที่ใหญ่กว่านั้นวิวัฒนาการที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ โอ้โหเปลี่ยนจากแบคทีเรียกลายเป็นปลา จากปลากลายเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่สมัยนี้เขาเรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ย เหตุผลก็คือ เนื่องจากวิวัฒนาการในระดับใหญ่อย่างนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงในระดับ ผังโครงสร้างของร่างกายนะครับ เราจะเห็นว่า อย่างหมาเนี่ยกับถ้าเทียบกับอย่างพวกแมลงอย่างเงี้ย โอ้โหมันก็จะผังร่างกายก็ต่างกันเยอะใช่ไหม ทั้ง ลักษณะของขา ของแมลงนี่ก็จะออกมาจากข้างลำตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มีช่องท้องมีสัดส่วน ของตัวร่างกายเป็นแบบหนึ่งแต่อย่างหมาอย่างไรเนี่ย ขาก็จะออกมาข้างล่างตัว ใช่ไหมซึ่งไอ้ลักษณะ โครงสร้าง ของร่างกายเหล่านี้เนี่ย มันต้องเป็นการปรับผังครั้งใหญ่ นะครับ ต้องมีเป็นแปลน มันจะไม่ใช่เป็นการวิวัฒนาการทีเล็กทีละน้อย ทีเล็กทีละน้อยเนี่ยมันจะมีผลอย่างเช่นว่า สมมุติถ้าอย่างหมาเงี้ย ขา ก็ลงมาข้างล่างอยู่ดีเป็นสี่ขาข้างล่างแต่อาจจะขายาวขึ้น คือโครงสร้างไม่ได้เปลี่ยนแต่ขายาวขึ้น ขาเล็กลงหรือว่าจมูก ยื่นขึ้นอะไรเงี้ยครับจะเป็นอย่างนั้น นะครับฉะนั้น ไอ้พวก การเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยโดยที่ผังโครงสร้าง มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย มันก็เลยไม่สามารถ รวมกันจะนานขนาดไหนก็ตามมันก็เลยไม่สามารถจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในระดับใหญ่ได้นะครับ ซึ่งไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ก็ไม่ได้พูดเองฮะคืออย่างที่บอกว่าวงการวิทยาศาสตร์ เขาก็มีการพูดกันอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็จะโชว์แหล่งอ้างอิงในทางวิชาการนะครับว่า อย่างในวารสารเลยเนี่ย ก็ถึงกับมีบทความนะครับที่ชื่อชัดเจนว่า macro evolution อันนี้คือการวิวัฒนาการในระดับใหญ่ คือในระดับเปลี่ยนแปลงชนิดหรือเปลี่ยนแปลงจาก ปลาไปเป็นกบไปเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอันนี้เขาเรียก macro evolution is more than repeated rounds of micro evolution ก็คือเป็นมากกว่าการที่จะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทีเล็กทีน้อยหลายๆครั้งรวมกัน นะครับ หรือว่าอีก paper หนึ่งก็เป็นหัวข้อที่ตรงอันนี้เป๊ะเลยก็คือว่า การวิวัฒนาการในระดับใหญ่เนี่ย เป็นมากกว่า การวิวัฒนาการทีเล็กทีน้อยเนี่ย ต่อกันใช่ไหมนะครับซึ่งในบทความก็เขียนไว้ชัดเจนว่า กลไก ของวิวัฒนาการระดับใหญ่เนี่ย ควรจะต้องมีการศึกษา ในกลไกของมันเอง ไม่ใช่ว่าจะ ไปคิดแค่ว่า มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทีเล็กทีละน้อยแล้วมารวมๆกันในเวลานานๆนะครับ ฉะนั้นที่ผมเน้นตรงนี้ก็คือว่า เพื่อให้เราเคลียร์ว่า คืออย่างผมเองเนี่ยขนาด ศึกษาเรื่องนี้มาเนี่ย แต่ก็ยังถ้าไม่รู้ตรงนี้เนี่ยก็ยังจะคิดว่าเอ้ย มันฟังดูทีไรมันก็ ดูเหมือนจะมีเหตุผลว่าเอ้ยก็มันเปลี่ยนแปลงทีเล็กทีนิดนี่ใช่ไหม ถ้ามันกินเวลานานๆเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้สิอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ทีนี้ การเปลี่ยน ที่เรามาดูว่าการเปลี่ยนแปลงแบบที่มีประโยชน์เนี่ยมันคือยังไงนะฮะจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่า เช่นตะกี้อาจจะเคยได้ยิน ในเรื่องนกฟินช์นะครับที่มีปาก ไปอีกรูปหนึ่ง ที่มีรูปปากจะงอยปากแตกต่างกันไปเนี่ย อันนี้ก็คืออาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์นะครับแล้วก็ คือแต่ละพันธุ์เนี่ยมันกินอาหารไม่เหมือนกัน ต่างชนิดกัน ฉะนั้นปากแต่ละอย่างปากเล็กปากใหญ่มันก็จะเหมาะสมกับแหล่งอาหารของมัน นะครับฉะนั้นถ้ามัน สมมติเดิมมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันกลายพันธุ์ไปเป็นแบบนี้นะครับ เฮ้ยปรากฏ มันไปกินอาหาร หาแหล่งอาหารของมันแบบนี้เนี่ย ได้ง่ายกว่า อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่มีประโยชน์ก็เรียกได้นะครับคือเผอิญว่าเอ๊ะมันไปเหมาะกับแหล่งอาหารมากกว่า หรือ กลายพันธุ์ไปอีกเป็นแบบนี้ จะมาปากแตกต่างกันไปนิดๆๆเนี่ย ปรากฏว่ามันไปเหมาะสมกับแหล่งอาหาร นั้นๆเนี่ย ก็ทำให้หาอาหารง่ายขึ้น ก็จะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่มีประโยชน์ก็ได้นะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการกลายพันธุ์ที่มีประโยชน์แต่ว่าก็ แต่ว่าก็จะเห็นว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีประโยชน์ก็จริงแต่ว่ามันเล็กน้อยมากอ่ะมันไม่สามารถไปก่อให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงข้ามชนิด หรือในระดับที่ใหญ่อะไรกว่านั้นได้เลยมันก็ยังเป็นนกฟินช์อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ แบบที่เป็นประโยชน์การกลายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์แบบแรกนะครับ ต่อไปเป็นแบบที่สองเนี่ย ก็คือ เป็นการกลายพันธุ์ที่ จริงๆแล้วเดิมมีความสามารถอยู่ แต่ว่ากลายพันธุ์ปุ๊บความสามารถนั้นลดลงไป แต่เผอิญว่าเอ๊ะ ในสภาวะนั้นๆมันเกิดดันดูจะมีประโยชน์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะถือว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่มีประโยชน์ก็ได้อย่างเช่น ปลา ในน้ำลึกที่ไปอาศัยอยู่ในถ้ำเนี่ย คือในน้ำลึกด้วยก็แสงก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วอยู่ในถ้ำอีกโอ้โหมืดเลยนะครับ ฉะนั้น ตาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ละมันมืดมันก็อาศัย ระบบสัมผัสแบบอื่นอาจจะดมกลิ่นอาจจะว่าการสั่นของน้ำ นะครับ ก็อาศัยระบบสัมผัสแบบอื่นไป ฉะนั้น เราจะพบเห็นว่า ปลาหลายชนิดที่อยู่ในที่แบบนี้เนี่ย บางทีมันจะตาบอด ตาบอดไปเลย ก็คือกลายพันธุ์กลายเป็นตาบอด โดยที่ตาบอดมีข้อดียังไงก็คือ มันก็ปิดไปเลย ไม่ต้องมาเสี่ยงกับเอ๊ะเผื่อไปโดนอะไรแล้วมีแผลที่ตา ใช่ไหมคือปิดไปเลยปุ๊บ จะมามีอันตรายอะไรกับตา ก็ไม่ค่อยมีละ ก็จะเป็นประโยชน์ในแง่นั้นเพราะตามันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรตอนมืดนะครับ อันนี้ก็คือการกลายพันธุ์ที่ อยู่ดีเหมือนไปลดความสามารถลง แต่เผอิญว่าดูเหมือนจะพอมีประโยชน์ในสภาวะนั้นๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการกลายพันธุ์แบบที่มีประโยชน์ได้เหมือนกันแต่จะเห็นว่า แบบนี้ก็เหมือนกันก็คือ มันไม่ได้ เป็นหลักฐานที่สนับสนุนว่า จะมีวิวัฒนาการ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆได้อันนี้คือในทางตรงกันข้ามเลยคือของเดิมมีตาอยู่ดีๆไปลดกลายเป็นไม่มีตานะครับฉะนั้นอันนี้คือ ถือว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่มีประโยชน์แต่ว่าในทิศทางที่ ตรงกันข้ามกับ การอ้างของทฤษฎีวิวัฒนาการ อันนี้คือ ความสามารถหรือว่าฟังก์ชันเนี่ย ลดลงนะครับ ไม่เหมือนกับการอ้างของทฤษฎีวิวัฒนาการที่ว่า จากสัตว์เรียบง่ายแล้วค่อยๆมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามกันเลย หรือว่า อีกแบบหนึ่ง ก็คือ อันนี้จะลงไป ในระดับของกล่าวถึงยีนนิดหนึ่งรหัสพันธุกรรมก็คือการกลายพันธุ์เนี่ยก็คือการกลายพันธุ์ของ รหัสพันธุกรรมหรือยีน DNA ในตัวสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่ง บางทีเนี่ย เขาทดลองหรือว่าพูดเนี่ย แล้วเราก็ ไปนึกว่าโอ้โห มันกลายพันธุ์แล้วมันเกิดความสามารถใหม่ขึ้นมาได้ฮะ อย่างนี้แสดงว่าเอ๊ะวิวัฒนาการมันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าถ้าเราดูให้ลึกลงไปถึงขนาดว่า และยีนหรือรหัสพันธุกรรมนั้นๆเนี่ย เดิมมันก็พอจะมีอยู่แล้วหรือเปล่า นะครับ เพียงแต่ว่า มันถูกปิดการใช้งานอยู่คือรหัสพันธุกรรมตัวนี้เขาพบว่าแบบมันซับซ้อนมากนะครับ คือมันมีถึงขนาดว่า มียีนลักษณะนั้นอยู่แล้วในตัว แต่มันจะมีสวิตช์อยู่ด้วย จะมีตัวที่เป็นสวิตช์อยู่ สวิตช์มันก็จะบอกว่ามันจะเปิดหรือมันจะปิด ถ้ามันปิดอยู่ถึงแม้จะมียีนนั้นอยู่เนี่ย ลักษณะนั้นก็จะไม่แสดงออกมานะครับ ฉะนั้น อย่างผมยกตัวอย่างแบคทีเรียเนี่ย มันก็จะมีอาหารของมันใช่ไหมมีแหล่งอาหารของมัน จะมีบางพันธุ์นะครับที่สามารถเอาพวกกรดซิตริกหรือกรดมะนาวเนี่ยเป็นอาหารได้ย่อยสลายได้เป็นอาหารเป็นพลังงานให้กับตัวมันได้ ทีนี้จะมีการทดลองหนึ่งที่บางทีเราจะไปเห็นข่าวเขาจะบอกว่าเขาทดลองแบคทีเรียนะ แล้วมันก็มีการกลายพันธุ์นะ แล้วมันก็เกิดความสามารถ จากที่เดิมมัน เอากรดซิตริกมาเป็นอาหารไม่ได้เนี่ย ปรากฏเฮ้ยมันกลายพันธุ์แล้วมันทำได้แล้วอ่ะมันมีความสามารถนี้เกิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะดูเหมือนโอ้โห เหมือนโอ้โหการกลายพันธุ์นี้ มีทำได้ขนาดนี้เลยนะมีความสามารถขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยแต่ว่า จริงๆแล้ว ถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหใหญ่โตขนาดนั้นไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ยีนที่ ยีนที่ทำให้แบคทีเรียมีความสามารถในการนำกรดซิตริกมาเป็นอาหารเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันถูกปิดการใช้งานอยู่ ทีนี้พอไปทดลองแล้วการกลายพันธุ์เนี่ยกลายพันธุ์ไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวแหละ แค่ให้สวิตช์มันเปิดแค่นั้นเองปุ๊บ เปิดปุ๊บ มันก็เลยเฮ้ย ทำได้ละ นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันบ่งบอกไปในเรื่องการทรงสร้างของพระเจ้า ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับนั่นคือว่า เฮ้ยอ้าวถ้าความสามารถ ในการนำกรดซิตริกมาเป็นอาหารเนี่ยมีเดิมอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่า แล้วมันมาได้ยังไงในตอนแรกล่ะ นะครับก็แสดงว่าน่าจะ มีการถูกใส่ไว้นั้นอาจจะ คือโดยผู้สร้างนะครับหรือโดยพระเจ้าเนี่ยได้ใส่ความสามารถคือยีนนั้นไว้อยู่แล้ว ในตัวแบคทีเรียนะครับ โดยที่รอแค่การ เปิดปิดสวิตช์แค่นั้นเองไม่ใช่ว่า เดิมไม่มียีนอันนี้อยู่เลย ตามวิทยาการว่า แล้วอยู่ดีก็โอ้โหเกิดยีนอันนี้ซึ่งยีนไอ้ตัวพวกเนี้ย มันซับซ้อนมากเลยมันต้องเป็น เหมือนกับ เอาตัวอักษรมาเรียงมั่วๆแล้วได้บทความหน้ากระดาษ A4 มาเป๊ะๆตามนั้นเพื่อให้ เป็นการทำงาน ของระบบการนำกรดซิตริกมาเป็นอาหารมาใช้เนี่ย ฉะนั้นอยู่ดีๆมันจะ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนั้นเป็นยีนตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้นะครับ คือยีนเนี่ยมันมีอยู่เดิมแล้วนะครับ ก็จะสรุป ได้ง่ายๆว่าก็คือ การกลายพันธุ์เนี่ย ถึงแม้จะมีประโยชน์บ้างได้บ้างในบางสถานการณ์เนี่ยแต่มันก็จะมีขีดจำกัดนะครับมันจะไม่สามารถ เปลี่ยนสัตว์ ให้วิวัฒนาการไปเป็นชนิดอื่นได้นะครับ อาจจะมีความสามารถอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่มันก็คือเป็นการ ปรับตัวให้อยู่รอดได้ดีขึ้นแค่นั้นนะครับแต่มันก็ยังเป็นชนิดเดิม นะครับ ทีนี้จะมีอีกอันหนึ่งที่ เป็นตัวชี้ชัดเจนเลยอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเคยได้ยินกันแต่เป็น ความรู้ค่อนข้างใหม่นิดนึง ซึ่งผมมองว่า อันนี้เนี่ยเป็นอันที่ ชัดเจนมากๆเลยว่าการกลายพันธุ์ที่วิทยาการอ้างเนี่ย มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยก็คือ เขาค้นพบว่า <coughs> มันเรียกว่า novel gene นะครับก็คือเดิมเนี่ยเรื่อง ที่เขาอ้างเรื่องการกลายพันธุ์ของวิทยาการเนี่ย เขามองว่า อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ายีน ที่ทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยอยู่ดีมันจะเป็นสายยาวๆขึ้นมา เกิดขึ้นมาเองเนี่ยมันยากมากนะครับ ฉะนั้น ในจนที่ผ่านถึงที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ไม่ได้มองถึงขนาดว่า มันจะเกิดยีนใหม่ๆขึ้นมาได้เองทั้งหมด เขามองถึงเรื่องการกลายพันธุ์ก็คือเรื่องการกลายพันธุ์ก็คือว่าเอายีนที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ย มาแปลงนิดๆหน่อยๆแล้วทำให้เกิด ยีนที่ต่างไปนิดนึงแล้วมีความสามารถต่างไปนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เขามองว่ายีนเนี่ย มันเกิดขึ้นมาในลักษณะนั้นนะครับ ก็คือว่า อย่างเช่นสมมุติ ในตัว สมมติลิง เป็นคนเงี้ย มียีนอันนึง ปุ๊บ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเป็นยีน อีกอันนึงในคนอย่างนี้ก็คือนี่เป็นลักษณะที่เขามองอยู่เดิมนะครับ โดยที่เขามองว่า ถ้าไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย คือไม่ใช่จากยีนเดิมในลิงแล้วมาเป็นยีนใหม่ ที่ดัดแปลงไปแล้วเป็นในคนเนี่ยอยู่ดีมียีนใหม่ในคนขึ้นมาเลยเนี่ย เขามองว่าที่ผ่านมาเขามองมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เหมือนกับเราเขียน <laughs> อธิบาย เหมือนกับ เรามี บทความอยู่ หนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ ถ้าการกลายพันธุ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาบทความหนึ่งหน้านั้นเนี่ย มีบางประโยคบางคำเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนตัวอักษรไปปุ๊บปุ๊บนิดนิดหน่อยๆตรงนู้นตรงนี้นิดหน่อยๆแล้ว เนื้อความมันก็เลยเปลี่ยนไปนิดนึงกลายเป็นบทความใหม่ซึ่งมีเนื้อความเปลี่ยนไปนิดหน่อย แต่ว่า อาจจะดูดีขึ้น มีความหมายดีขึ้นอย่างเงี้ยนี่คือการกลายพันธุ์นะครับ แต่สิ่งที่ ยีนหรือรหัสพันธุกรรมที่ novel gene ที่เขาพูดถึงเนี่ย หมายถึงว่า เป็นยีนที่ไม่ได้เกิดมาเป็นแบบไม่ได้เกิดจากการกลายพันธุ์อย่างนี้แต่เป็นยีนที่เหมือนกับหน้า กระดาษใหม่เลยแล้วมีบทความใหม่ล้วนๆเลยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นบทความที่ดีด้วย นะครับบทความที่ดีเลยปุ๊บ เกิดขึ้นมา เองล้วนๆหนึ่งหน้าเต็มเนี่ยครับ เขามองว่าโอ้โห อยู่ดีมันจะมี บทความหรือมีรหัสอะไรที่แบบใช้ได้และยาวขนาดนี้เนี่ย เกิดขึ้นมาเองใหม่เลยเนี่ยเดิมเขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโอกาสมันน้อยมากจริงๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ทั้งจริงๆแล้วเรื่องมันก็ควรจะเป็นว่า ถ้าเราไปเจอยีนลักษณะนั้นซึ่งเกิดขึ้นมาเองใหม่ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากการกลายพันธุ์เนี่ย ถ้ามองกันไปตามจริงก็น่าจะเป็นว่าเอ้ย ทฤษฎีวิวัฒนาการไม่น่าจะเป็นจริงละใช่ไหมครับเพราะอยู่ดีโอ้โหมันไม่ได้กลายพันธุ์มานี่มันเกิดขึ้นมามันเป็นใหม่เลยนะ มันเกิดขึ้นเองไม่ได้หรอกตามที่ พูดถึงเมื่อกี้แต่ปรากฏ ปรากฏว่าเร็วๆนี้ก็คือค้นพบ ว่ามันมียีนใหม่ สมมติเขาอ้างว่าลิงเป็นคนเนี่ย เขาค้นพบว่ายีนในคนเนี่ย มีรหัสพันธุกรรมที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้กลายพันธุ์มาจากลิงเลยนะ เป็นยีนใหม่ๆเยอะมากนะครับในสัตว์อื่นๆก็เยอะมากเหมือนกัน ฉะนั้น ตอนนี้นักวิชาการเนี่ย ก็อึ้งไปนะครับแล้วก็ อธิบายไม่ได้นะ แต่สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือ เขาก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงประเด็นคำถามในเรื่องนี้นะครับ เขาก็จะไม่ค่อยไปยอมพูดหรอกว่าไอ้ novel gene พวกเนี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ไง เขาก็ทำได้แค่นั้นนะ หรือว่าเขาอาจจะพยายามพูดถึงบ้างแต่ก็มันก็พูดในรายละเอียดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่ผมอ้างอิงมาจาก คำพูดของนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับก็คือว่า จนถึงเมื่อไม่นานมาเนี่ย de novo ก็คือใหม่นะครับ การเกิดขึ้นของยีนใหม่เนี่ย ถูกมองว่า มัน ไม่น่าเป็นไปได้หรอก ถึงขั้นที่เรียกว่า คือไม่น่าจะเกิดขึ้นถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ แต่ว่าพอเจอมาปุ๊บว่าเฮ้ยปัจจุบันมันมียีนใหม่ๆอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงเนี่ย เขาก็กลับ เพื่อรักษา วิทยาการไว้ไม่ให้มันพังเนี่ย เขาก็ต้องมองว่าอ๋องั้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาได้เองได้มั้ง <laughs> โดยที่ไม่มีคำอธิบายอะไรนะครับไม่มีหลักฐานอะไรเลย นะ นั้นจริงๆแล้วก็คือว่า novel gene เนี่ย มันก็ยังเป็นไปไม่ได้เหมือนเดิมแหละ นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาการก็ไม่มีคำตอบหรอกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเลยว่า คือการถ้าจะให้ตอบโยงเกี่ยวกับ ประเด็นคำถามเดิมก็คือว่าการกลายพันธุ์เนี่ย เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ได้แค่เรื่องการกลายพันธุ์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าการวิทยาการอาจจะเป็นรูปที่เป็นรูปของยีนนะแต่การความแตกต่างของสิ่งมีชีวิต ระหว่างกันเนี่ย มันมีมากกว่านั้น คือมันมียีนใหม่เลย มันมีอะไรใหม่ๆเลยมันไม่ใช่ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบในเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่ว่า มีแค่ส่วนที่มันจะเกิดจากการกลายพันธุ์ได้ แต่ทีนี้ก็เป็นคำตอบว่าถึงแม้จะมีการกลายพันธุ์เนี่ย มันก็จะไม่ไปครอบคลุม ถึงว่ามันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ได้ที่ต่างกันได้ ก็จบหัวข้อนี้เท่านี้ ขอบคุณครับ มีคำถามไหมฮะ ครับ
หมายความว่าคือเขาเพิ่งจะพบว่ามี novel gene แต่สมัยก่อนเขาไม่
สมัยก่อนเขาก็เนื่องจาก
เพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่
คือเรื่องยีนเนี่ยมันเพิ่งเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ สมัยก่อนเขาก็ เริ่มศึกษาเขาก็ เพิ่งแค่ค้นพบว่าอ๋อมันมียีน อย่างนู้นอย่างนี้นะเขาก็ศึกษากันไปว่า ยีนตัวนี้มันทำหน้าที่อะไร สมัยก่อนนะครับตัวนี้ทำที่อะไรเหรอต่างกันยังไง แล้วเขาก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดคือช่วงนั้นก็เพิ่งเริ่มก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่า แล้ว มันต่างกันขนาดไหนมันจะกลายพันธุ์มาจากกันได้ไหมโดยเขาก็เลย assume สมมุติไปเลยว่ามันเกิดมาจากการกลายพันธุ์ได้ทั้งหมดนั่นแหละ คือเขาจะไม่ได้ศึกษาให้มันละเอียดนะครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่จริงๆ
แล้ว
ทีนี้พอเขาเริ่มศึกษาละเอียดขึ้นเขาก็เริ่มรู้ว่า เฮ้ย ที่ตอนแรกที่นึกว่ามันจะเกิดจากการกลายพันธุ์ ได้เสมอไปเนี่ยเฮ้ยมันต่างกันเยอะมากจริงๆมันไม่ใช่ละเราต้องเรียกมันว่าเป็น novel gene ละ
ซึ่งเมื่อก่อนเขาจะไม่ได้เรียกว่า novel gene เขาจะเรียกว่ากลายพันธุ์
เขาก็จะเรียกเหมือนกับเป็นแค่
คือแบบเขาจะตี
อาจจะ เป็นแค่ยีนที่คล้ายๆกับ derived gene อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นยีนที่ครับ
เพราะว่าเขานึกว่ามันคล้ายกัน
เขาก็จะนึกว่าแบบมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมาจากยีนเดิมได้ คล้ายกับเป็นลักษณะ ancestor ศัพท์ของเป็น เหมือนกับบรรพบุรุษแล้วสืบสายมาอย่างนั้นมากกว่า มี ancestor genes มี descendant genes อะไรนะครับ
อันนี้ประมาณกี่ปีมาแล้วคะที่เขาเพิ่งพบ
แต่
novel gene
เพิ่งมาพูดกันมากๆจริงๆก็เมื่อสักไม่กี่ปีนะครับไม่เกิน 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีก็อาจจะเริ่มพูดบ้างแล้วก็ เพิ่งมาพูดเยอะขึ้นบ่อยจริงๆก็เพิ่งช่วงหลังๆนี้เลย
ซึ่งไม่กล้าพูดมากเพราะมันจะไปล้มล้างเขายังไม่กล้าพูดมากเพราะมันจะไปล้มล้างทฤษฎีวิวัฒนาการเลย
โดยที่ อะไรนะ เพราะเขาก็ยังไม่มีคำตอบอะไรเลยใช่เขาก็ไม่กล้าพูดมาก
แล้วเขาก็ยังหาอะไรชัดเจนไม่ได้เลย
ครับครับถ้าถูกถามมากๆเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
มันขัดกับนี้มากเกินไป
<laughs> ครับ